จริงๆก็ไม่ได้คาดหวังอะไรมากแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่คนมาคิดที่จะดูแลไม่ให้ขยะลงไปสู่ทะเล เต่าก็มีผลกระทบโดยตรงโดยมันไปกินถุงพลาสติกแทนที่จะได้กินแมงกะพรุน เหมือนอ่าฉลามวาฬ วาฬบรูด้าตายไปจากพวกเศษอวน เพราะว่าไม่อยากให้เห็นสัตว์ตัวนี้มีในกระบี่แต่ว่าลูกหลานของเรามองไม่เห็นแล้วครับ
เราทำงานกับการจัดการขยะทะเลอย่างเป็นระบบการนำขยะทะเลเหล่านั้นนะคะกลับมาแปลงร่างนำมาทำ upcycling และ recycle นะคะซึ่งเอามาใช้ประโยชน์ได้จริง
Eco Art Hoarding เนี่ยใช้วัสดุรีไซเคิลเอาขยะพลาสติกจากท้องทะเลเนี่ยกว่า สามพันห้าร้อย ชิ้นกว่า สามร้อยหกสิบ กิโลกรัมเนี่ยเอามาใช้ในการดีไซน์ เรียงอยู่ใน hoarding ของเรา เพื่อที่จะสร้างการตระหนักรู้นะครับ แล้วก็เป็นการประกาศด้วยว่าเราพร้อมที่จะร่วมมือกับจังหวัดกระบี่